สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มาพบกับคุณครูขวัญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องมาตรากมกันค่ะ
กสะกดมอนี่ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคมเป็นคำแม่กมสะกดมอมอมาวิ่งหอขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กม กสะกดมอ นี่ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคมเป็นคำแม่กมสะกดมอมอมาวิ่งหอขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กม
นักเรียนมาดูนะคะ มาตรากม มาตรากมคืออะไร เรามาดูความหมายกันนะคะ มาตรากมหรือแม่กมก็คือคำที่มีมอเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว นักเรียนมาดูคำในมาตรากมที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นกันนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลย คำว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ คำว่าส้ม นักเรียนสะกดเลยค่ะ สอโอมอสมไม่โทส้ม นักเรียนจะเห็นว่าคำว่าส้มจะมีมอเป็นตัวสะกดค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูคุณครูยกตัวอย่างการแต่งประโยคนะคะ ประโยค พี่ไปซื้อส้มที่ตลาด พี่ไปซื้อส้มที่ตลาด จะสังเกตว่าคำว่าส้มจะมีมอเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปค่ะ ผลไม้อะไรเอ่ย ใช่ค่ะ ทับทิมค่ะ สะกดพร้อมๆกันเลยค่ะ ทออะบอทับ ทออิมอทิม อ่านว่าทับทิม นักเรียนจะสังเกตว่าคำว่าทิมนะคะ จะมีมอเป็นตัวสะกดค่ะ มาดูการแต่งประโยคของคุณครูนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างประโยคว่า คุณพ่อชอบกินทับทิม คุณพ่อชอบกินทับทิม เห็นไหมคะ คำว่าทิมจะมีมอเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปค่ะ ผลไม้อะไรเอ่ย ใช่ค่ะ มะยมค่ะ สะกดเลยค่ะ มอะมะ ยอโอมอยม อ่านว่ามะยม มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ คุณแม่สอยมะยม คุณแม่สอยมะยม เห็นไหมคะว่าคำว่ายมจะมีมอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ ไปค่ะ อะไรเอ่ย ใช่ค่ะ นมค่ะ สะกดเลยค่ะ นอโอมอนม อ่านว่านมนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ ประโยคว่าน้องดื่มนม น้องดื่มนม นักเรียนจะเห็นว่าคำว่านมจะมีมอเป็นตัวสะกดเช่นกันค่ะ เมื่อกี้คุณครูยกตัวอย่างคำในมาตรากมที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายกันอีกครั้งนะคะ มาตรากมหรือแม่กมก็คือคำที่มีมอเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว แต่ในคลิปนี้คุณครูสอนนักเรียน เรื่องคำในมาตรากมที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นก่อนนะคะ มาดูว่าคุณครูให้นักเรียนทำอะไร คุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตรากมสิบคำนะคะ แล้วนำไปแต่งประโยคให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ สิบคะแนน นักเรียนจะต้องแต่งประโยคได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปหน้า คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องคำในมาตรากมที่ประสมด้วยสระเสียงยาวกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ